เจอกันแบบนี้ทุกคืนนะคะ หรือว่าจะเจอตอนเช้า จะเจอตอนไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าก็มาพร้อมคำทำนายเหมือนเดิม วันนี้เป็นเรื่องของดาวเกตย้ายนะคะ จะย้ายวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สิบสอง ราศีจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คำทำนายนี้เป็นของอาจารย์ไว้เปิดดวงนะคะ ทำนายเนี่ยตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาถึงวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ถือว่าเป็นการดาวเกตย้ายที่ยาวนานเหมือนกัน อ่ะ เรามาเริ่มฟังคำทำนายกันเลยทีละราศีนะคะ จะเป็นอย่างไรติดตามนะคะ เมษนะคะ เขาบอกว่าช่วงเนี้ยผ่าน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกผิดหวังไม่เป็นไปตามที่คิดนะคะ ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ สิ่งที่คาดหวังเนี่ยอาจจะไม่ชัวร์ แต่สิ่งที่จะได้จะยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก ต้องรอเวลานะคะ ขณะที่ราศีพฤษภนะคะ หลังจากวันที่ เก้า ตุลาคมเนี่ย จะเริ่มมีคนใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งเรื่องของคู่และก็เรื่องของงานนะคะ มีลุ้นโปรเจกต์ใหญ่นะคะ หลัง สิบเก้า มีอีเวนต์เยอะขึ้นนะคะ มิถุนนะคะ ดาวเกตย้ายเข้าเรือนอรินะคะ จะต้องรอบคอบนะคะ ในการคิดเลือกตัดสินใจนะคะ มีทั้งโชคที่ดีเข้ามาไวๆนะคะ และสิ่งที่ต้องการแก้ไขเฉพาะหน้านะคะ หลัง สิบเก้า จะมีโชคดีมากขึ้นนะคะ อ่ะ มาต่อกันที่กรกฎนะคะ กรกฎนะคะ หลังวันที่ เก้า ตุลาเนี่ยจะมีโชคดีเกิดขึ้นนะคะ ทั้งเรื่องของงานเรื่องและจะมีโชคแบบไม่คาดคิดด้วย อ่ะ ดวงจะได้ของใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ งานรุ่งมากๆนะคะ มากันที่ราศีสิงห์กันบ้างดีกว่านะคะ สิงห์เนี่ย หลังวันที่ เก้า ตุลาเนี่ยจะมีข่าวดีในเรื่องที่เราไม่คาดหวังนะคะ จะเริ่มเห็นช่องทางใหม่ๆ หลังวันที่ สิบเก้า ตุลาจะมีเกณฑ์ได้ข่าวดี อนุมัติในสิ่งที่รอคอยนะคะ ขยับมาที่กันนะคะ หลังวันที่ เก้า ตุลาจะเริ่มมีการเดินทางมากขึ้นนะคะ ดวงได้ไปสถานที่ที่แปลกใหม่นะคะ ไปต่างประเทศ ดวงชะตาเนี่ยเดินทางและมีโชคนะคะ ได้เงินก้อนนะคะ ขณะที่ตุลนะคะ ดาวเกตเนี่ยย้ายเข้าเรือนการเงินในช่วงนี้นะคะ เหมาะกับการสวดมนต์ไหว้พระและจะมีโชคนะคะ เงินไหลเข้ารัวๆนะคะ หลัง สิบเก้า ตุลาเนี่ยการงานรุ่งสุดๆนะคะ พิจิกนะคะ หลังวันที่ เก้า กันยาเนี่ยจะเริ่มวางแผนค่าใช้จ่ายนะคะ ได้ดีขึ้นนะคะ เทวดาเนี่ยมาประทานพรนะคะ ให้โอกาสดีๆ ในเรื่องหน้าที่การงานตำแหน่งมีโอกาสเพิ่มขึ้นนะคะ ธนูนะคะ ในช่วงนี้ต้องระมัดระวัง เอ่อ รอบคอบในเรื่องของการจัดการนะคะ มีสิ่งที่ ยากต่อการตัดสินใจและ แต่จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ดีนะคะ มังกรนะคะ ดาวเกตย้ายเข้าเรือนแห่งโชคลาภนะคะ หลังวันที่ เก้า ตุลาเนี่ยไปแล้วเนี่ยจะมีดวงโชคดีนะคะ ในเรื่องของงานจะมั่นคงดวงได้คู่เสริมบารมีนะคะ กุมนะคะ เอ่อ ราศีกุมนะคะ ก็คือ เออ ฉันพูดไม่ชัด มีลุ้นหรือคาดหวังกับเรื่องงานใหม่ๆนะคะ จะมีโอกาสติดต่อกับคนมากขึ้น ช่วงนี้นะคะ ต้องระวังเรื่องคนที่เข้ามาแบบ หวังผลมากไปนะคะ ขณะที่มีนนะคะ หลังวันที่ เก้า ตุลาจะมีโชคดีเกิดขึ้นหนึ่งรอบนะคะ หลัง สิบเก้า ตุลาจะมีข่าวดีเรื่องของการเงิน แต่ต้องรอบคอบเพราะ ได้มาก็พร้อมจ่ายไปนะคะ นี่คำทำนายของอาจารย์ไว้เปิดดวงนะคะ ออกมาทำนายเรื่องของดาวเกต ย้าย เก้า ตุลานี้นะคะ สิบสอง ราศีจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่คือคำทำนายของคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะคำทำนายนี้ เก้า ตุลาถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปของดวงD นะคะ จะได้มีกำลังใจในการมาอ่านให้แบบนี้ทุกคืนทุกวันนะคะ ถ้าวันไหนแบบ แบบว่าโดดๆก็ ฝากติดตามตอนเช้าแล้วกัน <laughs> วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย กดไลค์ยัง